สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคน คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวและก็ที่อยู่ติดตามบ่าวต้นอยู่ต่างประเทศนำเนาะ ตอนนี้บ่าวต้นยังบ่ได้เลิกงานทุกคน ยังเฮ็ดงานอยู่ในห้างนี่แต่ว่าบ่าวต้นอยาก ออกมาเว้าเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ลาวคนหนึ่งทุกคนซึ่งแบบว่าเฮ็ดคลิป แบบบ่สร้างสรรค์ เอาประเทศไทยไปโยงกับเหตุการณ์ไฟอ่าไหม้อยู่ประเทศลาว อยู่ประเทศเวียดนาม อยู่ประเทศเมียนมา ทั้งๆที่ประเทศเหล่านี้ทุกคนบ่ได้อ่าเรียกร้องความช่วยเหลือจาก ประเทศไทย แต่ว่ายูทูบเบอร์อ่าคนนี้เนาะก็พยายามจั่วหัว โยงกับประเทศไทยตลอดเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดวิว การเฮ็ดยูทูบเบอร์นี่เราต้อง เฮ็ดเป็นกลางทุกคนอยู่ในความเป็นจริงเนาะสิ่งใดที่ มันบ่แม่นก็คือบ่แม่นสิ่งใดที่ อ่าเพิ่นบ่ได้ร้องขอก็อย่าเอามาโยง ซึ่งเฮ็ดให้คนไทยเนี่ยเพิ่นบ่พอใจเป็นอย่างมากเลยทุกคนเพิ่นบ่พอใจ เพราะว่าเพิ่นติดตามยูทูบเบอร์อ่าลาวคนนี้ซึ่งเป็นนักร้องนำเนาะมาเป็นปีกว่าแล้วเฮ็ดแบบนี้โยงแบบนี้ตลอด ซึ่งแนวคิดบ่สร้างสรรค์เพื่อ เฮ็ดเพื่อเอายอดไลค์ยอดวิวซื่อๆโดยบ่ได้คำนึงถึงผลกระทบหรือว่าผลเสียหายต่อประเทศไทยทุกคน เฮ็ดให้คนไทยหลายๆคนเพิ่น บ่พอใจเนาะทุกคนซึ่งบ่พอใจหนึ่งในนั้นก็คืออ่าพี่เล็กอุดรทุกคนพี่เล็กอุดรเพิ่นก็บ่พอใจเพิ่นติดตามเพิ่นเบิ่งมาตลอดแล้ว เพิ่นคิดว่ายูทูบเบอร์คนนี้ สิรู้เท่าบ่ถึงการก็บ่แม่นเพราะว่าเฮ็ดมานี่เป็นปีกว่าแล้ว มีแต่เขียนหัวข้อจั่วหัวว่า อ่าไทยไม่ช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้เนาะทุกคนทั้งๆที่ประเทศเมียนมาประเทศเวียดนามประเทศลาวก็เพิ่นบ่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทยอยู่ในอยู่ในเรื่องเนาะแต่ว่ายูทูบเบอร์ลาวเหล่านี้ก็ พยายาม จ่อหัว เพื่อเรียกยอดไลค์ยอดวิวโดยบ่คำนึงถึงผลเสียหายของประเทศไทยทุกคน บ่าวต้นก็สิพาพี่พาน้องไปฟังคลิปเสียงจากพี่เล็กอุดรบ่อื่นหมดก็บ่าวต้นก็ขออนุญาตเนาะ คลิปเสียงจากพี่เล็กอุดรที่เพิ่นอ่าส่งคลิปเสียงมาให้เพราะเพิ่นบ่พอใจเพิ่นเว้ามาหลายมื้อแล้วทุกคน แต่ว่ามื้อนี้บ่าวต้นก็สิมาเปิดให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันว่ายูทูบเบอร์อ่าคนคนนี้ ความคิด การทำคลิป เป็นแบบใดทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในวันนี้จะมาพูดถึงกรณีที่ยูทูบเบอร์ชาวลาวนะครับได้ออกข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติไฟไหม้ตามสถานที่ต่างๆโดยมากก็จะเป็นสถานที่ที่อยู่ในประเทศสปป.ลาว นอกจากนั้นก็จะมี บางเรื่องบางคลิปที่ เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นเช่นเมียนมากัมพูชาหรือว่าเวียดนาม นะครับที่เสนอข่าวไปนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับ แต่ที่มันไม่น่าจะเป็นมารยาทที่ดีแล้วก็อาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นทางไทยหรือว่า เกี่ยวกับทุกประเทศด้วยเนี่ยนะครับมันก็เป็นมารยาทที่มันมันไม่สมควรอย่างยิ่งนั่นก็คือเอาเอาชื่อประเทศไทยไปแอบอ้างไปเชื่อมโยงทั้งๆที่มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเช่นไฟไหม้อยู่ที่ประเทศสปป.ลาวก็บอกว่าประเทศไทยช่วยด้วย หรือว่า หน่วยกู้ภัยไปช้าจังเลยทำไมไม่เหมือนประเทศไทยอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ไม่ไม่เป็นการสมควรที่จะไปยกการเปรียบเทียบหรือไฟไหม้อยู่ที่กัมพูชาก็บอกว่าร้องหาหน่วยกู้ภัยไทยร้องหาคนไทยอะไรอย่างนี้ซึ่งใน เนื้อคลิปจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคนไทยไม่มีใครมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยอะไรเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปกระทำอย่างนั้นถ้าหากว่าในเนื้อข่าวมันไม่ได้เป็นจริงอย่างนั้นเลยเขาไม่ได้เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยเลยและคนที่มาเขียนหัวข้อข่าวลงพาดหัวข่าวลงไปเนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องมีไม่ได้เป็นเจ้ากี้เจ้าการไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยนะครับมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยแต่ทำไมเอาชื่อไทยไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วไปเกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเมียนมาเขมร หรือว่าเวียดนามอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นมารยาทที่ไม่ค่อยจะดีสร้างความเสียหายและอาจจะสร้างประเด็นดราม่าอะไรให้เกิดขึ้นในภาษาไทยของเราเรียกว่าเสี้ยมแล้วล่ะครับแบบเนี้ยนะครับอย่างเช่นคลิป ไฟไหม้ในพม่าเพิ่งเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เองมั้งครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์แล้วเนี่ยครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อเพิ่งลงไปหมาดๆเมื่อเมื่อวานก็มีนะครับแบบเนี้ย ก็เรียกว่าเสี้ยมแล้วล่ะครับโยงชื่อ ขอความช่วยเหลือจากไทยไปทั้งทั้งที่เรื่องเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยมันไม่ได้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยกู้ภัยไทยหรือคนไทยใดๆทั้งสิ้นคนเสียหายคนประสบภัยก็ไม่ใช่คนไทยหรือว่ามีคนไทยเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย แล้วคนที่เสนอข่าวก็ไม่ใช่คนทั้งไทยและเมียนมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วไปโยงกันมาทำไมนะครับ แล้วเกิดว่า คนเมียนมา เขาจะถามกลับล่ะครับว่า เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ นะคุณมาขอร้องแทนอะไรเขาเขาไม่ได้ เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากไทยเลยของเขาเขาก็มีเจ้าหน้าที่ ในส่วนของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนจะทำหน้าที่ได้ดีได้มากได้น้อยนั่นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถศักยภาพของแต่ละ เจ้าหน้าที่แต่ละส่วนของของเขาไปนะครับเขาก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วในลาวก็มีในกัมพูชาก็มียิ่งในเวียดนามผมเชื่อได้เลยว่าเขามีระบบระเบียบมีวิธีการที่ดีพอสมควรนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาอาศัยพึ่งพาความช่วยเหลือจากประเทศไทยแน่นอน หรือถ้าจะขอความช่วยเหลือจากไทยคงช่วยอะไรไม่ทันการหรอกนะครับมันข้ามฟากข้ามประเทศไปขนาดนั้น ก็คงไปช่วยอะไรไม่ได้ในความเป็นจริงนะครับในในทางปฏิบัติ ซึ่ง นักยูทูบเบอร์ชาวลาวคนนี้ ก็มักจะออก คลิปหรือว่าจั่วหัวพาดหัวข่าวในทำนองนี้อยู่ประจำอยู่เนืองๆเลยนะครับแทบจะทุกคลิปเลย ก็ไม่เข้าใจว่าเจตนาว่าต้องการอะไรกันแน่นะครับแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์นี้ผมก็คิดว่า ต้องการที่จะเกาะชื่อคำว่าไทยเพื่อเรียกยอดวิว ครับ ซึ่งยิ่งถ้าเป็นการกระทำแบบนี้ด้วยแล้วยิ่งเป็นมารยาทที่เลวทรามมากๆเลยนะครับเพราะว่ามัน ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอาไทยไปเกี่ยวข้องด้วยเลย หรือถ้าจะเป็นคนที่จะทำหน้าที่ในการเป็นสื่อสื่อกลางในการประสานงานขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ออกตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้โดยตรง ก็เพียงแค่อยากจะเอาชื่อของ คำว่าไทยไปเกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้มีคนไทยเข้าไปดูเยอะๆเพราะว่าอิทธิพล การใช้สื่อโซเชียลเนี่ยประเทศไทยก็มีอิทธิพลอยู่ระดับหนึ่งแม้กระทั่ง ออกหัวพาดข่าวนะครับ ปกคลิป ของแต่ละคลิปก็เป็นภาษาไทยที่ทั้งๆที่ตัวเองไม่ใช่คนไทยก็เอาภาษาไทยไปทำนะครับอันนี้ก็เป็นความผิดเสียมารยาทอย่างมากอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าไปเกี่ยวข้องกับประเทศอื่นอย่างเช่นประเทศเมียนมาประเทศเขมรประเทศเวียดนามถามเขาหรือยังล่ะครับว่าเขาขอมาจริงๆหรือเปล่าถ้าขอไม่จริงก็แสดงว่าคุณ เอาข้อมูลความเท็จขึ้นสู่ระบบ สื่อออนไลน์แบบนี้ก็สุ่มเสี่ยง ในการกระทำความผิดนะครับถ้าในกฎหมายไทยก็ผิดชัดๆแล้วนะครับ ทำไมจะต้องทำแบบนั้นล่ะ ครับแล้วถ้าทำก็ทำไมไม่ ใช้ จิตสำนึกมีจิต มีจรรยาบรรณให้มากกว่านี้มีความคิดให้มันรอบคอบ ถูกต้องมากกว่านี้นะครับเออถ้าจะเอาเฉพาะในประเทศสปป.ลาวก็ยัง พอทำเนานะครับเพราะว่าคุณก็เป็นคนลาวคนลาวเกิดความเดือดร้อนก็อาจจะอยากขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยแต่ว่ามันก็ต้องมีขั้นตอนมีพิธีการที่ควรจะทำให้ถูกต้องให้ดีกว่านี้ โดยที่จะจะโยง ความเกี่ยวข้องอะไรกับไทยนี้ก็ต้องมันมันสมเหตุสมผลกว่านี้หน่อยนะครับไม่ใช่ว่าอะไรไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่คุณก็โยงประเทศไทยเข้าไป แบบนี้ถือว่าเป็นการ เสี้ยมเป็นการ ยุเป็นการปั่นกระแส สร้างความกระแสนิยมซึ่งเป็นวิสัย ที่ไม่ค่อยจะดีงามเป็นมารยาทที่น่าเกลียดเอามากๆเลยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอันนี้ก็ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือคลิปที่คุณได้มาคุณก็ไม่เคยให้เครดิตกับเขาแม้แต่น้อยนะครับว่าคลิปนี้ได้มาจากต้นฉบับจากที่ไหนอย่างไร ไม่เคยให้เครดิตเขาเลยนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะถามอีกเหมือนกันว่าตกลงว่าคุณจะเอาดีทางไหนครับ ถ้าจะเอาดีทางการร้องเพลงก็ไม่เห็นผลงานของการสร้างสรรค์ แนวดนตรีทางการร้องเพลงร้องรำทำเพลงก็ไม่เห็นมีผลงานออกมาอีกเลยตกลงว่าจะเลิกการเป็นนักร้องแล้วใช่ไหมจะมาเอาดีทางการเป็นสื่อมวลชนนำเสนอข่าวใช่ไหมแต่ในทางจะเอาดีทางการเป็นนักข่าวคุณก็จะต้องมีจรรยาบรรณสามัญสำนึกให้มากกว่านี้นะครับ ข้อมูลในความเป็นจริงก็ว่ากันตามหน้าเสื่อ นะครับว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นนะครับในหัวข้อข่าวเขาก็ไม่ได้มีในเนื้อข่าวเขาก็ไม่มีขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยแล้วคุณเอาชื่อประเทศไทยไปโยงทำไม แล้วคุณเป็นคนลาวทำไมไม่ใช้ภาษาลาวนะครับทำไมต้องใช้ภาษาไทย แล้วก็เอามาเกี่ยวกับคนไทย ครับเนี่ยมันก็มันไม่ make sense สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่าใช้ภาษาไทยเพื่อประโยชน์ในการที่จะทำคลิปเพื่อเป็นการสร้างรายได้อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าใช้ภาษาลาวหรือว่าใช้ภาษาประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ความที่ภาษานั้นก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักในประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่า กัมพูชาลาวและเวียดนามนะครับ เวียดนามยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่สามประเทศรอบข้างประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องภาษาของความเป็นภาษาที่ได้รับความนิยมเนี่ยครับก็น้อยกว่าภาษาไทยเยอะอยู่นะครับ ภาษาไทยนี่ครับประเทศเพื่อนบ้านรอบข้าง ก็พอฟังออกเขียนได้นะครับฟังเข้าใจ และก็หลากหลายคนที่ ทำอาชีพยูทูบเบอร์เพื่อแสวงหารายได้อะไรเหล่านี้เขาก็ยังใช้ภาษาไทยกันได้เลยบางคลิปเป็นไม่ใช่คนไทยแต่ก็พูดในภาษาไทยในการเสนอคอนเทนต์แล้วก็ใช้อักษรภาษาไทยในการสื่อออกไป ลงข้อความลงหัวข้อคลิปอะไรอย่างนี้นะครับก็เข้าใจนะครับว่าก็ต้องการกระแสยอดความนิยมซึ่งคนไทยก็ให้ความสนใจแล้วก็ไปกดไลค์กดติดตาม มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนั้นๆอยู่เยอะแยะมากมายนะครับถ้าหากว่ามันไม่ได้สร้างความกระทบความเดือดร้อนอะไรกับคนไทยก็คนไทยก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแอนตี้ว่าคุณไม่ใช่คนไทยนะห้ามใช้ภาษาไทยเราก็ไม่ขนาดนั้นนะครับแม้กระทั่งประเทศอังกฤษประเทศจีนเองนะครับถ้าคุณรู้จักภาษาของเขา ก็ยิ่งเป็นการดีในการช่วยเสริมภาษาของเขาเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรยกเว้นแต่ว่า จะไปสร้างความ เดือดร้อนเสียหายให้กับประเทศต้นทางของเขาอะไรอย่างนี้ก็ไม่เหมาะไม่สมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้ภาษาไทยก็พอเป็นอันเข้าใจนะครับแต่ว่าเวลาคุณจะใช้ก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่มันจะ กระทบสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่ มาใช้ภาษาเขาแต่ไม่รู้กิริยามารยาทที่ว่าอะไรควรไม่ควรเลยแม้แต่น้อยก็หวังเอาแต่ยอดวิวหวังเอาแต่ประโยชน์รายได้ส่วนตนแต่ไม่คำนึงถึงผลที่มันกระทบกับคนอื่น โดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามก็น่าจะพินิจพิเคราะห์ให้มันเหมาะสมมากกว่านี้ เนี่ยนะครับก็เลยเอามาพูดคุยกันแล้วก็ขอร้องขอบอกขอเตือนหนุ่มลาวชาวยูทูบเบอร์ที่มาสร้างข่าวแห่งนี้ที่จริงแล้วข่าวประเภทแบบเนี้ยก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็พยายามว่าเออจะทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เจตนาก็ได้ตั้งแต่นู่นแหละครับคราวที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมบ่อยๆทั้งไทยและลาวเนี่ยนะครับก็จะมีออกข่าวปั่นกระแสมาด้วยโดยการโยงชื่อประเทศไทยนะครับน้ำท่วมที่ลาวก็บอกว่าไทยไปช่วยด้วยเมื่อไหร่กู้ภัยไทยจะมาอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไทยแต่ทำไมต้องมาจั่วหัวพาดหัวข่าวลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่มารยาทที่ดีเลยแล้วคุณเองก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการที่จะมาประสานงานเรียกร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ หรือว่าจะออกตัวทำตัวเป็น สื่อกลางเป็นผู้แทน เป็นตัวแทนของประชาชนชาวลาวก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วทำไมจะต้องมาทำอย่างนี้ถ้าเรียกว่าถ้ามาทำเพื่อยอดวิวแล้วแล้วก็คุณก็ทำทำได้โดยไม่ไม่มีมารยาทที่ถูกต้องนะครับไม่ถูกกาลเทศะอะไรทั้งสิ้น ครับนี่คือสิ่งที่คนไทย ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่นะครับคือถ้ามันเกี่ยวข้องกับคนไทยสักหน่อยก็ก็พอทำเนาก็พอพอฟังมีเหตุผลแต่นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไทยเลยสถานที่ก็ไม่ใช่บุคคลผู้ประสบภัยก็ไม่มีคนไทยสักคน แล้วผู้ที่เขาประสบภัยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากประเทศไทยแม้แต่น้อยแต่คุณมาเสนอข่าวแบบนี้คุณก็บิดเบือนความเป็นจริงแล้วนะครับแล้วจะเอาดีทางการเป็นนักข่าวนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ หรือว่า หมดมุกในการที่จะ มาเอาดีทางการเป็นนักร้องแล้วเหรอนะครับ ก็เพราะไม่มีสติปัญญาความคิดที่จะสร้างสรรค์อะไรใช่ไหม ก็เลยทำไปแบบมั่วๆแบบนี้เลยก็ ผมคิดว่าคุณจะเอาดีทางไหนก็คงไม่รอดสักสักทางหรอกนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ก็คือความเป็นผู้ที่จะ เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่นิยมในสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่สักแต่ว่าจะมาลงคลิปเอาสนุกอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะต้องควบคู่มากับความสามัญสำนึกนะครับมากับจรรยาบรรณและสามัญสำนึกว่าสิ่งที่เรานำเสนอออกไปนั้น มันจะกระทบกระทั่งสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นไหมนะครับหรือว่าจะไปสร้างดราม่าให้กับคนอื่นไหมนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่นถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยแต่ก็ยังโยงเขามาแบบนี้มันไม่ใช่มารยาทที่ถูกต้องแน่นอน นะครับก็ขอให้ล้มเลิกแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติที่เคยทำมานะครับผมเชื่อว่าถ้าคนไทยจะเอาจริงเอาจริงเอาจังในเรื่องจะเอาผิดมันก็พอเอาผิดได้นะครับเพราะคุณก็ทำผิดโดยตรงอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าในกฎหมายประเทศไทยก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็ โทษฐานความผิดในการนำเสนอ ข้อความเป็นอันเป็นเท็จขึ้นสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ผิด พระราชบัญญัติ กฎหมายคอมพิวเตอร์อยู่แล้วตำรวจไซเบอร์ก็สามารถที่จะตาม จับคุณมาดำเนินคดีได้อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจะมีความผิดอะไรอีกส่วนความผิดอื่นเช่นไปเอาคลิปคนอื่นมาก็อาจจะต้อง ผิดในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ สิทธิของผู้อื่นด้วยคุณไม่ให้เครดิตคนอื่นคุณไม่มีน้ำจิตน้ำใจที่จะขอบคุณ บอกกล่าวที่มาที่ไปของคลิปต้นฉบับเลยแม้แต่น้อยนี่ก็ผิดอีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเขา จะอนุญาตหรือเปล่าเขาว่าจริงหรือเปล่าคุณก็ไม่ได้ ชี้แจงแน่นอนมันก็ผิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับประเทศที่เขาไม่เกี่ยวข้องแล้วคุณเอาเขาไปโยงขึ้นมาก็เหมือนกับ การที่จะไปเอาภาพคนอื่นมาลงในคลิปโดยที่เจ้าของภาพเขาไม่ได้อนุญาตแล้วเอามาสร้างความเสื่อมเสียเสียหายให้กับเขาแบบนี้โดยไม่เบลอหน้าไม่ปิดหน้าไม่ปิดบังอัตลักษณ์เอกลักษณ์อะไรของเขานี้ก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ทั้งในไทยและสากลด้วยนะครับ เนี่ยมันก็ผิดหลายประการเลยนะครับถ้าเขาจะเอาผิดแล้วช่องของคุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะมาสร้างรายได้หรืออาจจะถูกปิดช่องไปเลยก็ได้นะครับถ้าคนไทยเขาจะเอาจริง ครับแต่เขาคงคิดว่าคนไทยคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะครับก็บอกเตือนกันในฐานะที่ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้รับความกระทบที่มันไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่ก็ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับหนุ่มลาวพ่อนักร้องคนนี้นะครับก็อาจจะคิดว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าแต่คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการคงใช้ไม่ได้นะครับเพราะทำมานานแล้วตั้งเป็นปีแล้วมั้งครับตั้งแต่ช่วงที่ น้ำท่วมก็คราวหนึ่งแล้วก็ปล่อยปละละเลยมาก็คิดว่าน่าจะ พอสำนึกได้แล้วมั้งนะครับก็ยังมีมาอีกเรื่อยๆแล้วก็หลายคลิปด้วยไม่ใช่คลิปเดียวที่ออกมาในลักษณะแบบนี้ทำไมจะต้องเชื่อมโยงกับความเป็นไทยเอาไปเกี่ยวข้องด้วย วิธีการที่จะเรียกยอดวิวเนี่ยมันมีวิธีอะไรที่สร้างสรรค์มากกว่านี้เยอะครับไม่จำเป็นจะต้องมาสร้างประ ประเด็นดราม่าหรือว่ามา ปลุกปั่นอะไรสร้างความไม่พอใจให้กับอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะเกิดกระแสอะไรเกิดขึ้นแบบนี้เป็นกระแสดราม่าแบบนี้นะ มันไม่ได้เป็นวิธีการที่สร้างสรรค์เลยนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อย่ามาเอาดีทางการเป็น content creator อะไรพวกนี้เลยนะครับไปหาเอาดีทางอื่นจะดีกว่านะครับเพราะวิธีการของคุณก็ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมแล้วนะครับก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ